สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับวันนี้ มารีวิวสนามกอล์ฟภูกระแตนะครับใน มหาวิทยาลัยนครพนม
ใช่
นะครับวันนี้ผมเดินตามก๊วนของท่านผอ.สุหฤทธิ์นะครับอดีตผอ.
อดีตพอ
ทท.อดีตผอ.
อดีตต้องเน้น
ททท. นครพนมนะครับ
มีเขื่อนนะเนี่ยมันเป็นเขื่อนกั้นนะเดี๋ยวต้องไปตีมันจะมัน
อันนี้คือหลุมเราจะไปหลุมหนึ่งใช่ไหมฮะ
หลุมหนึ่งก่อน
ครับนี่คลับเฮาส์เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะเล็กๆง่ายๆที่สนามซ้อมใช่ไหมครับ
นี่ เล็กๆง่ายๆครับ อันนี้ใช่
นี่สนามซ้อม
กรีนซ้อม
กรีนซ้อมนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเห็น
หลุมหนึ่งอยู่ไหนครับท่านผอ
นี่หลุมหนึ่งเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวตีออกไปตรงนี้
เตียไปทางนี้นะครับ ระยะเป็นไงเดี๋ยวต้องขอ layout ดูเพราะว่า
ใช่
งานที่เรามาวันนี้คืองาน ตีกอล์ฟมหัศจรรย์ตีกอล์ฟกลางแม่น้ำโขงที่นครพนมนะครับเมื่อเช้า
อันนี้มาขึ้นภู
มาขึ้นภู
กระแตก็เป็นสนามเขานะไม่ดูเด่นมันไม่ราบหรอก
ครับ ฮะ
เนี่ยมันมองจริงเห็นแน่นะไหม
มีเขื่อน
เห็นนะมีเขื่อนนะไหล
สนามสวยครับสนามเขากินฟรีเท่าไหร่ครับท่านผอ.
กินฟรีเหรอ ตอนนั้นยังไม่เป็นเลยก็ประมาณ200แคดดี้ก็
ไม่แรงราคาไม่แรง
ไม่แรง
ราคาไม่แรงมี9หลุมใช่ไหมครับ
มี9หลุมเอง
มี9หลุมครับ
ก็จะให้ครบก็วนมาอีกที
18หลุม นี่ท่านผอ.สมชายมาร่วมรีวิวสนามด้วยนะครับ ในงานแข่งขัน
เอาวันนี้กี่คนว่ามา
เนี่ยนี่เลย
5 คน
กวนพี่แดงเลย
นี่
อ้าวเอาเป็นคนพี่แดงเหรอ
พี่ชายไปตีกับพี่
1 2 3
พี่ให
4 คน
นี่ไง
ญ่บล็อกเกอร์ลูกพี่ผม
5-5 สวยแล้ว
นะครับ
5 เท่า 5 เท่า
5-5 สวยแล้ว
น้องไตร
ครับ
วันนี้มาเป็นนักมวยในค่ายผม ประกบสู้กับพี่ใหญ่ แล้วก็นี่นักมวยผมอีกคนนี่ครับทำมาสู้
ไม่ ลุมมัน
ลุม
ตกลง 4-1นะ
ลุม
4-1 4-1 4-1 เลย
ได้โอ้โหเขาต่อให้หมด 4-1
ชอบ
ไอ้ 4-1ถ้าลุงไม่มีต่อส่วนตัว
ครับ อ๋อ
ไอ้ผมข้างคุณใช่ไหม
นี่คุณอันนะฮะ
ผมข้างเดียวกันใช่ไหม
เอาว่าล่ะอ่ะ
น้องอัน
มาดิ
ผมก็อันคุณสามเอาอ่ะ
แล้วใครอีกคนอ่ะ
ไม่คุณสามผมอัน
อ๋อแล้วมีท่านผอ.หมูอีกคนนะฮะนี่ฮะ ร่วมรีวิวอดีตผอ.
อดีต
ททท.สำนักงานเลยครับ
แบ่งได้
เอาขอสกอร์หน่อยครับขอสกอร์หน่อยดู layout หน่อยค่ะ
ไม่ใช่ไอเรา5แล้วแต่เราจะ2 ตี
พี่แคดดี้สวัสดีครับ
แล้วเขา3 ลุง
ประกอบการนะ
หลุมหนึ่งพาห้า
หลุมหนึ่งเป็นพาร์ 5พี่เดินที่นี่มากี่ปีละ
อะไรลืมอะไร
ตั้งแต่สนามเปิดตั้งแต่สนามเปิด
ฮะ สนามเปิดพศไหนครับ
ต้องใช้ตะกอเก่าเหรอ
<laughs> จำไม่ได้ค่ะ
แล้วสกอร์ที่เมื่อเช้าอ่ะ
30 ปีได้ไหม
แต่ ค่ะประมาณนี้แล้วค่ะ
แต่อีก 9หลุมอ่ะ
เดินมา30 ปีละ โอ้โห
เก๋าประสบการณ์
513 หลาครับ513 หลา layout เป็นยังไงจ๊ะหลุมนี้
ตะกอทำหายไปแล้ว
ตีเผื่อซ้ายนะคะ ขวามันโอบีออกถนน
ขวาโอเบียถนนนะ
ที่ออฟมันหันไปนี่แต่เราต้องเล็งไปนู่น
ครับ ลองเล็งไปทางโน้นนะครับ
เล็งต้นยางค่ะ
สนามไม่ง่าย ดูนะครับ ท่านผอ.ปานโมดอดีตทท.ดูไบ สิงคโปร์ พระนครศรีอยุธยาสุราษฎร์ธานีครับ นี่ กองเชียร์เยอะเหลือเกิน โอ้โห นี่ฮะ จะออกขวานะครับจะเป็น OB มี OB ไหม
ดีค่ะ
มีนะครับ OB เรื่องขวานะครับ เลี้ยวไม่ง่ายนะครับสนามเขา
เนี่ยแหละมันก็ฝากแคดดี้ไว้ไม่ต้องถือเดี๋ยวก็คืนนานๆนั่นทีฝากเขาก็ได้ นี่ฝากเขาดิ นี่ยื่นให้แคดดี้เดี๋ยวเขาก็เอาไป
โอ้โห เลี้ยวขวาเป็นส่วนใหญ่
เหมือนกัน
ท่านบอกอยู่วงไหนครับอยู่กวนไหนครับ
เต้นกันแล้วเหรอ
พอสมชายอยู่กวนไหนครับ กวนเราป่ะ
รถหนึ่งก็เนี่ยสี่คนรถเสีย
เจ็ด
เดินที่มาแล้ว35 ปี
จ้ะ
โอ้โห
ก็ลูกจน35 ปีแล้วลูก
สนามกอล์ฟแห่งนี้เปิดมา35 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนเป็นมหาเป็นอะไรเนี่ยก่อนเป็น
แต่ก่อนก็เป็นชลประทานตรงนี้นะ
ครับ
ชาวบ้านก็หาปลาที่นี่กิน
ฮะ
ทีนี้เขามาตั้งวิทยาลัยใส่
อืม
แล้วเขาก็ใช้เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นน้ำประปาก็ไม่ให้หา
อืม ครับ
ก็ตั้งเป็นวิไลแล้วก็มีมาสร้างสนามใส่
สนามกอล์ฟ
ค่ะ
35 ปีมาแล้ว
ค่ะ
หงุดหงิดไม่ได้ออกมา
โอ้โห
ทุกทีต้องไม้หนึ่งนี่ก็หงุดหงิดด้วยนะเล่นเด็กแปดตรงไหน
นี
โอ้โหอ่
ได้เบอร์ดี้ได้เบอร์ดี้นะครับโอ้โห
ย่างแรง นี่ คนเบอร์ดี้อย่างนี้แหละ โอ้โห
นี่ นี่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 
ได้ทางเรียบทางเรียบ
นี่ดูผอผมครับผอสมชายครับ
โอ้ไปถึงที่มันได้แน่
กับตันทีมวปอครับกับตันทีมวปอ ตันทีมวปอครับ โอเค
ไปดูให้นายดีดูให้นายหน่อย
โอ้โหมันก็แย่จัง
โอ้โหดูกองเชียร์กองเชียร์
มึงก็เชียร์จัง
โอ้ย
กิ่งไม้
ครับ
เนี่ยวางละ มาขึ้น นี่ไงคันนี้ได้คนเดียวสองคน เชิญเลยใครตีเส้นตีก่อนเลยอีซ้ายเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้
อันนี้จะเป็นก๊วนผมครับเราจะเริ่มรีวิวหลุมหนึ่งนี้เลยนะครับ
ไอ ไอหน้าพี่โดนแดดไม่ได้ไอ
นี่เนาะ โปรแอร์ได้มา
ดีค่ะ
ร่วมถ่ายรูปกับ
อ๋อเป็นวิดีโอเหรอคะแหม
พี่ๆททครับมีวิดีโอด้วยเป็นรูปถ่ายด้วยเ
ก็ยืน
จะนิ่งเลย
ดี๋ยวตีโชว์
ก็ยืนนิ่งเลย
อ้าว
ภาพนี้ก็มีภาพนี้ก็มี
ฟังกติกานะ3 2
ทำไม
red one red blue
อ๋อนี่เพิ่งออกเลยค่ะ
ค่ะ
เล่นเป็นนะ
นี่หนูไปเปลี่ยนชุดมาเหรอ
ขอเคียงเดี๋ยวพอโปรแอร์เสิร์ฟไปปั้ง
เอ้าถุงมาด้วย เฮ้ยได้
ปั้งใช่ป่ะแล้วใครใกล้ลูกโปรแอร์เลือกลูกนั้นเลย
ได้
อยู่ไหนครับร้องไห้เปล่าไม่ แง่ว่ะลูกแอร์เนี่ย
นี่ครับผมไม่ได้เจอน้องแอร์มา8 ปีเจอในแต่ Facebook
ขนาดนั้น
ใช่ พี่จำได้ว่าเจอ
กลับไหม
หนูตอนไปเดินตาม9 ปีที่แล้วที่สนามเล็กวูด
ไม่เก็บลูกกอล์ฟเสียดายลูกกอล์ฟ
เลควูดโอ้โหตั้งแต่ผมสั้นเลยปะคะ
ใช่
ยังเรียนอยู่เลยตอนนั้นอะ
ศิลปศาสตร์
ใช่ค่ะ
จากจีนป่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาเจอกันไกลมากเลยเรามาเจอกันอยู่ที่นครพนม
ใช่หนูเคยนี่ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกที่จังหวัดนครพนม
ที่ภูกระแต
ภูกระแตครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่หลุมหนึ่งนะคะมาขอตีด้วยหนึ่งช็อต
เอาเลยโชว์เลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวรอพอ
อันไหนคือหลุมเจ็ดอะคะ
นี่ไงกีลูกเจ็ด
ก็ไกล
เจ้าของสนามที่นี่เก่าครับ นี่
อะไรก็เนี่ย หายแน่นอนการันตีได้แต่ถ้าต่ำกว่านั้นถือว่าโอเค20 กว่าลูก
เจ้าของสนามผมนักมวยผม เฮ้ย
อะไรไม่ชอบมากมีงามๆเนี่ย
นี่ท่านผอ.หมูครับทท.จังหวัดเลยครับ
ต้นไม้งอ
วันนี้อยู่ในสังกัดผมเหมือนกัน
ต้นไม้งอต้องหลุม3
ยิงยังงงไง
อ๋อไม่แต่ถ้าพี่ใช้ต้อง
ตัวนั้นสวยนะตัวนั้น
กินนั้นน่ะสวยสุดแล้ว
นี่แน่นี่แน่
ทำไมสั่งเยอะจังอ่ะ
เอาก็กลัวไง ก็เรากลัวอายอ่ะ
สั่งหลายอย่างเลยอ่ะ
นี่อุ้ย
มันต้องตีไปทางขวาดีใช่ป่ะ
ขวาต้นไม้ใหญ่ครับตีใส่บานเลย
ต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่
แต่สวย
โอ้ย
โอ้โห ตรงโด่งไกลวิ่งอีก ช่วงล่างแน่นมากนี่ต้องวิ่งทุกวันนะครับ
วิ่งทุกวันไหม
ต้องวิ่งทุกวันนะ
ไม่มีใครยอมเสียตังค์เลยอ่ะ
โปรมีน
ไปตีเป็นประกบโปรตอนนี้เทเลเมต M8 นะครับเพิ่งออกเมื่อวาน
เจ็บได้ไงอ่ะ
ไม่รู้นะคนเจ็บหลัง
ตีไกล ตีไกลอยู่ตีแรงแรงมาก
มันจะไกลขนาดไหน
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างหลังข้างหลังขอหลบนิดนึง
โอ้ยโอ้ย ไกลมาก โอ้โห โอ้โห หลุมหนึ่งครับหลุมหนึ่ง
เบสมันไม่ถูนะ
เออ
เบสมันไม่ถู เบสมันต่อให้ข้างล่างเอาเบสวันคือหักหนึ่งหมดเลย
ลูกแรกหายปะ
เพิ่งมาชนผม
ไม่รู้
นี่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 ยกลงเร็วเร็วลงเร็วเร็ว ลงเร็วเร็วตามโปรไปเลยเว้ย
ร้ายเว้ย
นี่แจ็คนิคอสผม
ถูกใหม่ด้วย หาเจอไหมเนี่ยเยี่ยมไป เจอใหญ่เลยมันเสือกบอกอะไรไม่รู้ M8
ครับ ระหว่างหลุมก็ โปรมาถ่าย โปรโมทนะครับถ่ายโปรโมทสนามภูกระแตภาคอีสานนะครับ น้องโปรแอร์
ไม่ง่ายไม่ง่าย
โปรแอร์กับโปรมีนครับมาถ่ายโปรโมทสนามภูกระแตครับ
แต่มันก็มีเสน่ห์เหมือนสนามรถ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ทท.ภาคอีสานกำลังจะ โปรโมทให้เป็น แหล่งกอล์ฟนะครับ ที่ตีกอล์ฟ แม่น้ำโขงครับ
ไม่มาถือร่มหน่อยแคดดี้อ่ะ
โปรโมทครับเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ความมุ่งมั่นของทท.นะครับภาคอีสานนครพนมที่จะ สร้าง ให้เป็น อาจจะเป็นเมืองเล็กๆตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ ที่เชิญชวนนักกอล์ฟมาเล่นกอล์ฟที่นี่ครับที่นครพนมฮะ สวยนะครับนี่ฮะนี่เป็นคลองชลประทานเก่า หลุมหนึ่งครับเราเดินไปหลุมหนึ่งนะครับไปรายการ เป็นสนามเขาธรรมชาติ แฟร์เวย์กว้างครับ ตีมา200ก็จะ อยู่กลางแฟร์เวย์แล้วก็จะมี dogleg ซ้ายเวทีครับสนามสวยมาก ภูกระแตครับ นี่ครับเมื่อกี้โปรตีมาทางนี้เลย พี่เป็น แคดดี้คนแรกที่นี่ใช่ไหม
ไม่คนแรกหรอกค่ะ คนแรกก็ออกไปเยอะแล้วค่ะ
แต่อยู่ที่นี่มาแล้ว35 ปี พี่เขาอยู่พี่ที่พี่เขาเดินที่มาแล้วเท่ากับอายุน้องไตรอ่ะ35
ตั้งแต่ ปลูกหญ้าทำอะไรค่ะปลูกหญ้าแล้วก็มาเป็นแคดดี้
โอ้โหโอ้โห อ่ะโฟโฟครับโฟโฟ นี่ เหลือเท่าไหร่
ดับเลยค่ะฟรีดับเลย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
200 กว่าหลาค่ะ
200 กว่าก็ drop ไปเลยไป
ดับไปตรงนู้น
drop หญ้านู้น
โอ้โหเอ็ม6ตีไกลจริงเว้ย
เดี๋ยวไม้พังไม่ได้เดี๋ยวไม้พัง
น่าจะพอได้อยู่ นั่นแหละ เฮ้ยผมขอลูกโปรแอน
เอามา
เดี๋ยวสวยมากต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้เดินมาถึงแฟร์เวย์ที่มองเห็นหลุมเลยนะครับโอ้โหไม่ง่ายนะครับ มีตีมากลางขึ้นขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น
มันจะเขาเยอะค่ะ
สนามสนุกมาก สนามสนุกอะตีมาตรงนี้ก็ ลูก สูงกว่าเท้าอีก นี่ฮะ
เจอไม่กี่ตียากเลย
สิ่งขี้ซ้ายของผมฮะ
พี่ดอกแล้วพี่ ผมให้
โอ้โห ดูขี้ซ้ายผมก่อน ขี้ซ้ายผมก่อน
รู้ด้วยเหรอรู้ด้วยเหรอ
ขี้ซ้ายผมก่อนโอ้โห
อาร์คมันลงมารู้เลย
ดูบรรยากาศด้านข้างต้นไม้ใหญ่ครับ วันนี้ผมเดินตามนะครับไม่ได้เล่น อยากจะรีวิว อยากจะเก็บบรรยากาศฮะได้ feel ดี
ตีครับอย่าตี
ได้ feel ครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ TaylorMade ทำงานแล้วหยุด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 
ทิ่มมากเลยเมื่อกี้
ป๋าพอแล้ว
ได้แล้วฝั่งนี้ผมดู
หัวแดงแล้ว ตีร้อยเดียวเหรอ
โอ้โหถ้าตีซ้ายเข้ามานี่รับฮะ รับเป็นป่าเลย อยู่กลางป่านี่เข้ามาป่า ตรงนี้โอ้โห มาหลบพักใต้ต้นไม้ได้ตรงนี้ โอ้โหรับหนา
อยู่นี่
อยู่นี่ครับรับหนา
มองแทบตาย
รับหนา รับหนามาก ดูฮะดูหญ้า
โอ้ย่าแม่งโอ้ จะเหลวซะแล้ว
มากครับหาลูกจนเจอ เก่งมากเลยฮะ นี่ครับจากตรงนั้น ขึ้นมาถึงกรีนนะนี่พา5นะครับ สนามสนุกนะครับเนี่ย ไปรายการมาเล่นกอล์ฟนครพนมได้นะครับ เราจะพาแฟนรายการขึ้นกรีนนะฮะ เป็นสนามภายในสถาบันการศึกษาครับ ขึ้นบนกรีนแล้วครับ อารมณ์ไม่แพ้สนามหัวหินนะครับนี่ฮะ ขึ้นลงแต่ว่า หญ้าแล้วก็การดูแลก็แบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ โอ้โหกรีน ใหญ่นะครับแต่เอียงลงเงี้ยครับแฟนรายการ อ่ะฮะ ดูช็อตระเบิดทรายข้างกรีนครับ เรามองกลับไปที่หลุมหนึ่ง สวย สวยงามมาก
โอ้โหงามเลยไกลๆด้วย
มีวงกิฟด้วย
โอ้ยปอ
เยี่ยมเยี่ยมกิฟ เฮ้ยกิฟเลยกิฟเลยกิฟเลย โอเคพูดให้ดังหน่อยพูดให้ดังหน่อย เย้ เอาละ
เชิญครับ เลี้ยงเลยพี่เล่นไปเลยแกหาลูกอีกนาน
พี่หมูไปทางโน้นอ่ะพี่
ชนหางชนเสียหนึ่ง
อัน เอ้ย
ไม่ทัน
ชนไหมชนไหม
ตอนหนึ่งครับโดนหัว
โดนหนึ่ง
ชน-1ครับทีม
-1ท่านผอออกเลยครับ
ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้อง
หางชน
แล้วเราก็
หัวชน
ทางขึ้นแรงๆเลยครับ โอ้โห โอเคครับ จบหลุม2ไอเราจบหลุม1ครับแฟนรายการครับหลุม1พา5นะครับสนามกอล์ฟภูกระแตนะครับเราจะไปกันที่ หลุม2ครับ